สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้นะครับเราจะพามายาม เบิ่งตุ่มกบครับพี่น้อง ตุ่มกบของน้อยๆนะครับของนี้เราใส่ไว้สามหลังนะครับ มีหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่อีกหลังหนึ่งนะครับไปลุ้นกัน จะเป็นยังไง มีตัวแวบๆครับหลังแรก ล้างน้ำทำความสะอาดดูครับ หลังนี้มีปูนาเขาด้วย ทั้งปูนาทั้งกบ ปูนาอยู่ห้าหกตัว หนึ่งตัวมาตั้งนี้ ไปดูหลังที่สองกันครับ หลังนี้ก็อยู่ตรงข้ามกันใกล้ๆกันนี่แหละ ไปลุ้นกันว่าจะมีตัวไหม เปิดมาครับ หลังนี้ก็เข้านะครับ ทั้งกบทั้งปูเหมือนเดิม ตัวกบก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ไซส์สวยๆกำลังพอดี มาดูอีกหลังหนึ่งครับใกล้กันนี่แหละไม่ได้ใส่ไกลครับใส่ข้างๆกันเลย ใส่ตรงข้ามกันกับหลังแรก มีตัว หลังนี้ก็มีตัวครับ สามหลังผ่านไป ยังไม่พลาดสักแต้มครับ ไม่พลาดสักหลัง เหลืออีกสี่หลังครับ มีทั้งหมดอยู่ห้าหกหลัง แล้วเรามาลุ้นกันอีก หลังถัดมาครับ หลังนี้ก็จะเป็นหนองสระครับค่อนข้างกว้างหน่อยครับ ดูนะ หลังแรกของสระ ลูกนี้ ที่เราเห็นนี่นะครับเป็นตุ้มประยุกต์นะครับ ช่วงหน้าฝน เราใส่ปลาไหล นะครับ ช่วงหน้า หนาว เราเอามาประยุกต์ ทำเป็นตุ้มกบ นะครับ เพียงแต่เอาปากมันมาแต่งใหม่ครับปากตุ้ม ทำเป็น ลิ้นนะครับสอดเข้าไปให้มันเป็นเหมือนตุ้มกบครับนะครับ พอหน้าปลาไหลแล้วก็เอาไปใส่ปลาไหลเหมือนเดิมนะครับ ทูอินวันครับ มันหนึ่งแต้มแล้วนะครับสานี้นะครับ ยังไม่รู้หลังถัดมานะครับ กบกระโดดลงน้ำหนึ่งตัว หลังนี้ก็จะเป็น ตุ่มปลาไหลเหมือนเดิมครับ ตุ่มเรามีน้อย เราก็เลยเอามาประยุกต์ลองดูครับ หลังนี้ไม่เข้านะครับหลังนี้ไม่เข้านะครับ มาดูหลังต่อไปเรื่อยๆ หลังนี้ก็ไม่เข้า แสดงว่ากบสระนี้น่าจะ เริ่มหมดนะครับเหลือไม่เยอะเพราะว่า ผมมาใส่ อันนี้ก็หลายครั้งนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับสระลูกนี้ แต่ละครั้งก็ได้ไปเยอะนะครับ สระลูกนี้ ได้ไปทั้งหมด ประมาณสิบเก้าตัวแล้วนะครับ ใส่สามรอบรอบนี้รอบที่สี่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับรอบนี้สระลูกนี้สี่หลัง ได้กบหนึ่งตัว นะครับ ของหมดแล้วนะครับกบนะครับเรามาดูนับแต้มกันนะครับนี่นะครับ ต้มเจ็ดหลังนะครับ เข้าอยู่สี่นะครับพลาดสามนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มีพลาดบ้างเป็นธรรมดา พลาดบ้างเป็นธรรมดา ปูนาก็เข้าดีดีนะครับ ก็ยังดีครับมีเหยื่อปลาเข็ง เหลือที่จะพอไปใส่วันต่อมาครับนี่ครับผลงานวันนี้นะครับ สี่แต้ม นะครับ ตัวก็สวยๆเอฟเอฟอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับ แค่นี้ครับผมขอบคุณครับ